เออ มีอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
กลิ่นน้ำหอมเหมือนกับ เมื่อคืน เธอได้ไปโรงแรม บี เอส ซี ไหม
เปล่าค่ะ
งั้นเหรอ ฉันคงคิดมากไป เพราะคิดถึงผู้หญิงคนนั้นมากสินะ อืม เธอชงกาแฟอร่อยดีนะ อร่อยกว่าโมเดลอีก งั้นพรุ่งนี้เธอชงกาแฟมาให้ฉันอีกนะ
เออ ได้ค่ะท่านประธาน ขอตัวนะคะ
เออ คุณเป็นใครอะคะ มาหาใคร
สวัสดีครับ ผมมาตามหาตัวคุณบิวครับ
เออฉันเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่า
บทละครอันนี้เป็นของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ผมเป็นตัวแทนของท่านประธานไอซ์นะครับผม ท่านประธานไอซ์เนี่ยให้มาตามหาตัวคุณครับ
ประธานอะไรคะ แล้วตามหาฉันทำไมอะ
เมื่อสองวันก่อนคุณไปที่โรงแรม บี ซี มาใช่ไหมครับ ผมเป็นเลขาของท่านประธานไอซ์นะครับผมเอ๊ะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยคุณออกไปจากโรงแรมก่อน ตอนนี้ท่านประธานไอซ์อยากเจอตัวคุณมากเลยครับผม และท่านประธานเนี่ยพร้อมที่จะรับผิดชอบและก็สานความสัมพันธ์ต่อกับคุณครับ อ๋อ นี่ครับนามบัตร
เฮ้ย อย่าบอกนะ ที่นุชมันหายไปทั้งคืนอะมันไปนอนกับคนรวยระดับนี้ โห ทำไมนุชมันโชคดีแบบนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวนะ ดูเหมือนท่านประธานอะไรเนี่ย มันจะจำยายนุชไม่ได้ เพราะถ้าจำได้ ป่านนี้นุชมันคงตกถังข้าวสารไปแล้ว ถ้างั้น ฉันจะสวมรอยก็คงไม่เป็นไรสินะ
เอ่อ ว่าไงครับคุณบิว คุณพร้อมที่จะไปพบท่านประธานหรือเปล่าครับ
ฉันยินดีค่ะ
พี่บิว นี่พี่จะไปไหนอะ
ฉันจะย้ายออกอ่ะ
ฮะ ย้ายออกไปไหนอะพี่
ฉันก็จะไปอยู่กับแฟนฉันไง
แฟน พี่มีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ฉันมีก็รู้กัน เดี๋ยวแกก็รู้เองว่าแฟนฉันเนี่ยเป็นใคร ไปก่อนนะ
พี่บิว เดี๋ยวก่อน อะไรของพี่เนี่ย พี่กลับมาคุยกับนุชก่อน อะไรของเขาเนี่ย ย้ายออก บริษัท เอส เค ซี พี่บิว ทำไมพี่ถึง
เธอเป็นใครไม่ทราบ
รบกวนหลีกทางให้คุณผู้หญิงด้วยครับ
คุณผู้หญิง
ไอ้ครับ บิวเมื่อยแล้วอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอผมตรงนี้ก่อนนะครับ ผมประชุมเสร็จจะรีบพาไปทานข้าวนะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนเธอ ไปชงกาแฟมาให้ฉันด้วย เอาเหมือนเมื่อวาน
ค่ะ ท่านประธาน นี่พี่สวมรอยเป็นฉันใช่ไหม
แกจะพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ คุณไอซ์อ่ะเขาตามหาเจ้าของบทละคร ซึ่งมันก็คือฉัน
แต่บทละครเรื่องนั้น นุชเป็นคนเขียน พี่ก็รู้นี่ แล้วอีกอย่าง คนที่อยู่กับท่านประธานคืนนั้น ก็คือฉัน
แล้วไงอ่ะ แกช่วยฉันมาทั้งชีวิตแล้วนี่ แกก็ช่วยฉันหน่อยไม่ได้แล้วไง หลีกทางให้ฉัน ชีวิตแกมันก็ไม่ได้แย่นี่ แต่ชีวิตฉันมันไม่มีอะไรเลย แกก็รู้ดี แต่ตอนนี้ฉันมีคุณไอซ์แล้ว ยกคุณไอซ์ให้ฉันซะ แล้วฉันจะบอกว่าที่สามีของฉันเนี่ย ให้ขึ้นเงินเดือนให้แก หมื่นหนึ่งเป็นไง
แต่ท่านประธานก็เป็นรักแรกของฉันเหมือนกันนะ ชีวิตนี้ฉันยกทุกอย่างให้พี่ แต่พี่อย่าทำแบบนี้ได้ไหมอะ
เสียใจด้วยนะ แต่ฉันทำไปแล้วอะ
ท่านประธานคะ เอ่อ ยังไม่มีคนมาเหรอคะ
พอดีว่าผมยกเลิกการประชุมไปนะ จะพาว่าที่ภรรยาไปเดท
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ค่ะนี่คุณยกเลิกการประชุมเพื่อฉันเลยเหรอ นางนุชนี่แกอ่อยแฟนฉันเหรอ ออกมาเลยนะออกมา ออกมานะไม่ออกใช่ไหมได้
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดนะ อย่าร่วงเกินคุณผู้หญิงนะครับ
นี่แกพูดบ้าของแกฉันเนี่ยคุณผู้หญิง ไอ้คะเลขาของคุณอะสมองกลับหรือไงคะ
โมเดลเขาไม่ได้สมองกลับหรอก แต่ผม รู้ความจริงหมดแล้ว โมเดล เดี๋ยวฉันมานะ
ท่านประธานจะไปไหนเหรอครับ
พอดีว่าลืมของนิดหน่อยนะ
นี่พี่สวมรอยเป็นฉันใช่ไหม
แกจะพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ คุณไอซ์อ่ะเขาตามหาเจ้าของบทละคร นั่นมันก็คือฉัน
แต่บทละครเรื่องนั้น นุชเป็นคนเขียนพี่ก็รู้นี่ แล้วอีกอย่าง คนที่อยู่กับท่านประธานคืนนั้นก็คือฉัน
แล้วไงอ่ะแกช่วยฉันมาทั้งชีวิตแล้วนี่แกก็ช่วยฉันหน่อยไม่ได้แล้วไง
ว่าแล้วเชียว ทำไมถึงแปลกๆ ฉันคิดมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว ว่าผู้หญิงคนนั้น จะต้องเป็นเธอ เพราะว่าฉัน จำกลิ่นน้ำหอมของเธอได้ แต่พอโมเดลพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามา ฉันก็รู้สึกแปลกๆ แต่ฉันดีใจนะ ที่สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเป็นเธอ
ไม่นะคะไอซ์ไอซ์ทำแบบนี้กับบิวไม่ได้นะ ยายนุชแกพูดอะไรสักอย่างดิ
นุชไม่มีอะไรจะพูดกับคนอย่างพี่แล้ว นุชหมดทุกความรู้สึกทุกอย่างที่มีให้พี่แล้ว
โมเดล พาผู้หญิงคนนี้ออกไป แล้วอย่าให้เข้ามาใกล้ผู้หญิงของฉันอีกเด็ดขาด
ได้ครับท่านประธาน ไป
ปล่อยฉันนะฉันไม่ไปคุณไอซ์โอ๊ย
ไป
ผมเป็นรักแรกของคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ หึ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอค่ะ
จะว่าอะไรไหม ถ้ารักแรกของคุณ จะขอเป็นรักสุดท้ายของคุณด้วย
ฉันจะว่าอะไรได้ล่ะคะ ฉันไม่ขัดคำสั่งท่านประธานอยู่แล้ว
ไม่เรียกท่านประธานแล้วได้ไหม แต่เรียกที่รักแทนนะ
ค่ะ ที่รัก